เจ้าของรสชาติหอมหวานอมขมนิดๆแล้วก็ กลิ่นหอมนุ่มนวลที่ฟุ้งกระจายไปทั่วปากทำให้ช็อกโกแลตคือขนมหวานที่ครองใจคนทั่วโลก ท่านผู้ชมชอบช็อกโกแลตไหมคะ
เวลาเศร้าๆหรือว่ารู้สึกแย่ๆเนี่ยถ้าได้กินช็อกโกแลตแล้วแล้วก็ความหวานจะทำให้อารมณ์ดีขึ้นทันทีเลยแล้วค่ะ
ขนมที่ทำให้คุณมีความสุขได้
แคลอรี่มันสูงนะคะ แค่กินเข้าไปนิดเดียวเนี่ยก็รู้สึกอิ่มได้เลยแล้วค่ะ
ขนมที่ทำให้คุณรู้สึกอิ่มได้
ถ้ามีแฟนแล้วได้กินช็อกโกแลตกันไปกระซิบบอกรักกันไปนะมันจะดีมากเลยนะครับเนี่ยโรแมนติก
ขนมที่เป็นเหมือนยาวิเศษทำให้คนตกหลุมรักกันได้แถมยังทำให้คู่รักรักกันมากขึ้นได้ด้วย แต่ว่า
เฮ้ยจริงเหรอคะ เฮ้ยเรื่องจริงเหรอเนี่ย
ที่ผ่านมาท่านผู้ชมคิดว่าช็อกโกแลตทำจากผลโกโก้หรือเปล่าคะ น้ำมันพืชราคาถูกที่ใช้แทนส่วนประกอบของโกโก้
อืม วิ
ฮะอะไร
เทียนนี่นะ <laughs> เทียน
เออ ไขเทียนนะครับ
อืมดูนี่นะนี่บีให้ดู
โอ้โห เขาใส่อันนี้ลงไปด้วยเหรอครับเนี่ย
ช็อกโกแลตที่ทำจากน้ำมันคือสาเหตุสำคัญของความอ้วน และช็อกโกแลตที่พวกเรากินกันอยู่มีการแบ่งปริมาณตามส่วนประกอบด้วยเคยรู้บ้างไหมคะ ช็อกโกแลตเกาหลีที่ชาวต่างชาติไม่ยอมรับว่ามันคือช็อกโกแลต ชาวต่างชาติจำนวนมากปฏิเสธช็อกโกแลตแบบนี้ค่ะ
ที่ผ่านมาคุณกินช็อกโกแลตจริงหรือช็อกโกแลตปลอมกันแน่ สปันเรียนรู้เพื่ออยู่รอดตอนความลับในช็อกโกแลต ในวันวันหนึ่งท่านผู้ชมกินช็อกโกแลตมากแค่ไหนกันครับ ชาวเกาหลีกินช็อกโกแลตปีละ ศูนย์จุดเก้า กรัม ช็อกโกแลตช่วยดูแลสุขภาพผิวและป้องกันการแก่ชราได้ด้วย แล้วรู้ไหมครับว่าเขาทำช็อกโกแลตกันอย่างไร ต้นโกโก้ที่เติบโตในป่าฝนเขตร้อนที่อากาศทั้งร้อนและชื้นจะออกผลช็อกโกแลตให้ได้เก็บกันปีละสองครั้ง และนี่คือผลที่เก็บมาจากต้นโกโก้แล้วนำมาตากให้แห้ง วัตถุดิบในการทำช็อกโกแลตก็คือเมล็ดโกโก้ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้เปลือกนี่แหละครับ ลักษณะของมันพอๆกับเมล็ดอัลมอนด์ในผลโกโก้หนึ่งผลจะมีเมล็ดโกโก้อยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมล็ด แล้วรสชาติของมันเป็นอย่างไร
อืม
อืมอืม
อืม
เป็นไงบ้างอะ
อืม อืมเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยขมไหม
ขมปิดเลย
อืม
ขมมาก
เหมือนบอระเพ็ดเลยอะรสมันเหมือนกันเลยอะเหมือนกินบอระเพ็ดเลยขมขมอะขมมากๆอืม
อืมนี่เหรอเมล็ดโกโก้เหรอเนี่ย
ขมจริงๆเลย
เมล็ดโกโก้มีรสขมมากจนกินลำบาก วัตถุดิบของช็อกโกแลตที่ได้จากเมล็ดโกโก้มีดังต่อไปนี้ครับ หลังจากคั่วเมล็ดแล้วกระเทาะเปลือกออกแล้วนำไปบดให้ละเอียดเรียกว่าโกโก้แมส สิ่งที่ทำให้เกิดกลิ่นสีและรสของช็อกโกแลตก็คือส่วนประกอบของโกโก้แมสนี่แหละครับ และไขมันที่ถูกสกัดออกมาด้วยการบีบอัดผลโกโก้คือโกโก้บัตเตอร์ และนี่คือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการแปรรูปโกโก้บัตเตอร์ ช็อกโกแลตขาวทำจากโกโก้บัตเตอร์โดยไม่ใส่โกโก้แมสลงไป สุดท้าย ก็นำก้อนที่กำจัดไขมันออกไปแล้วมาบดให้ละเอียดเป็นผงก็จะได้เป็นโกโก้ผง
การทำช็อกโกแลตรสชาติหวานๆจะต้องใส่ส่วนผสมอย่างอื่นเช่นน้ำตาลลงไป งั้นสปันจะลองทำช็อกโกแลตดูบ้าง ก่อนอื่นเรามาเตรียมวัตถุดิบในการทำช็อกโกแลตกันก่อนมีโกโก้ mass โกโก้ butter เลซิตินไข่แดงน้ำตาลทรายขาวและกลิ่นวานิลาธรรมชาติ เมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้ว ในการทำช็อกโกแลตหนึ่งร้อยกรัม เราจะใช้โกโก้ butter สิบสองจุดห้ากรัม ใส่ลงไปในหม้อที่เตรียมเอาไว้แล้วละลายให้เหลว เมื่อเริ่มร้อนโกโก้ butter ก็ค่อยๆละลาย เมื่อโกโก้ butter ละลายหมดแล้วก็ใส่โกโก้ mass ลงไปสี่สิบกรัมแล้วก็คนไปเรื่อยๆให้ส่วนผสมทั้งสองอย่างเข้ากัน ยิ่งโกโก้ mass ละลายมากขึ้นเท่าไหร่ก็จะได้ช็อกโกแลตเหลวที่เนื้อหนาขึ้นเท่านั้น ใส่เลซิตินจากไข่แดงที่ทำหน้าที่เหมือนสาร emulsifier ลงไป ใส่น้ำตาลทราย สี่สิบเจ็ด กรัมเพื่อให้เกิดรสหวาน จากนั้นก็คนไปเรื่อยๆไม่ให้จับตัวเป็นก้อน และสุดท้ายใส่กลิ่นวานิลาธรรมชาติลงไปอีกเล็กน้อย จุดสำคัญในตอนนี้คือคนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะละลายหมด ทีนี้ก็เทส่วนผสมทั้งหมดลงในพิมพ์ที่เตรียมเอาไว้ เก็บเอาไว้ในที่เย็นๆ เช่น เครื่องทำความเย็นหรือกระติกน้ำแข็ง เพื่อให้ช็อกโกแลตแข็งตัว
คำถามสำหรับผู้ชมทางบ้านประจำสัปดาห์นี้จากแบรนด์ขอถามว่า สิ่งใดต่อไปนี้สามารถนำมาใช้แทนโกโก้บัตเตอร์ ข้อ หนึ่ง น้ำมันปาล์ม ข้อ สอง ถั่วเขียว ส่งคำตอบมาที่หมายเลข สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าสาม ผู้ตอบถูก ห้า ท่านแรก จะได้รับของรางวัลจากแบรนด์ซุปไก่สกัดท่านละหนึ่งชุด เป็นของรางวัลจากทางรายการ ปัจจุบันมีรถยนต์ที่นำแผงโซล่ามาเป็นส่วนประกอบของหลังคา โดยเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า เพื่อใช้ในการทำงานของพัดลมระบายอากาศ และช่วยลดอุณหภูมิในห้องโดยสาร
หลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมง เราจะนำช็อกโกแลตที่แข็งตัวแล้วออกมา และนี่คือช็อกโกแลตรูปหมียี่ห้อสปัน และถ้าไม่มีส่วนผสมของโกโก้เหล่านี้จะทำช็อกโกแลตกันได้ไหมครับ
ในการทำช็อกโกแลตเนี่ยเราจะต้องใช้โกโก้ mass cocoa butter แล้วก็ cocoa powder ด้วยนะคะ ในวัตถุดิบเหล่านี้ cocoa butter เป็นส่วนผสมสำคัญที่จะขาดไปจากการทำช็อกโกแลตไม่ได้เลยค่ะ เพราะนอกจากจะทำให้เกิดกลิ่นเฉพาะตัวของช็อกโกแลตแล้วยังจะทำให้ช็อกโกแลตละลายในปากได้ แล้วยังเป็นตัวที่ทำให้ช็อกโกแลตเนี่ยแข็งตัวด้วยค่ะ
โกโก้บัตเตอร์ที่ขาดไปจากการทำช็อกโกแลตไม่ได้ ถ้าไม่มีโกโก้บัตเตอร์จะทำช็อกโกแลตไม่ได้จริงๆนะเหรอ เรามาทดลองกันดูครับ ก่อนอื่นเราใส่ผงโกโก้ลงไปในน้ำเชื่อมที่ได้จากการละลายน้ำตาล แล้วคนให้เข้ากัน ดูด้วยตาเปล่าแล้วก็เห็นว่าทั้งสีสันและลักษณะเหมือนกับช็อกโกแลตเลยนะครับ ทีนี้เราจะเทใส่พิมพ์เหมือนเมื่อกี้นี้ดู จากนั้นก็ทิ้งเอาไว้หนึ่งชั่วโมง แล้วเอาออกมาดู ผิวหน้าของมันแข็งตัวเล็กน้อย แต่เมื่อใช้ช้อนตักก็พบว่ามันยังเหลวอยู่ แล้วรสชาติล่ะ
อืมรสชาติแปลกๆนะครับ จะหวานก็ไม่หวานไม่แข็งด้วยครับ มันออกเละๆเหลวๆไม่เหมือนกับช็อกโกแลตเลยนะครับ เนี่ย มันเหลวๆไงไม่รู้อะ
ถ้าไม่มีโกโก้บัตเตอร์จะทำช็อกโกแลตไม่ได้จริงๆนะเหรอ เราจะลองอ่านฉลากด้านหลังช็อกโกแลตที่วางขายตามท้องตลาดดู แต่ว่า นอกจากโกโก้บัตเทอร์แล้วยังมีสารปรุงแต่งอาหารจำนวนมากถูกใส่ลงไปด้วย ยิ่งไปกว่านั้น มีช็อกโกแลตที่ไม่มีส่วนผสมของโกโก้บัตเทอร์ด้วย ถ้าไม่ใช้โกโก้บัตเทอร์แล้วเขาทำช็อกโกแลตกันอย่างไร นี่คือน้ำมันปาล์มน้ำมันพืชที่สกัดจากเมล็ดปาล์ม น้ำมันปาล์มนี้ใช้ในการทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและขนมหลายๆชนิดและใช้แทนโกโก้บัตเทอร์ได้ด้วย เมื่อตักน้ำมันปาล์มที่แข็งตัวใส่กระทะแล้วตั้งไฟให้ร้อนดู มันละลายกลายเป็นน้ำมันสีใส เราจะลองใช้น้ำมันปาล์มทำช็อกโกแลตดูครับ
ก่อนอื่นใส่น้ำมันปาล์ม สิบสองจุดห้า กรัม ซึ่งใช้แทนโกโก้บัตเทอร์ ลงไปในกระทะเพื่อละลายน้ำมันปาล์มที่ยังคงแข็งตัวอยู่ ใส่โกโก้แมส สี่สิบ กรัม ซึ่งเป็นปริมาณที่เท่ากับตอนทำช็อกโกแลตด้วยโกโก้บัตเทอร์ลงไป แล้วคนให้เข้ากัน แล้วใส่น้ำตาลลงไปอีก สี่สิบเจ็ด กรัม ใส่เลซิตินจากถั่วเหลือง และกลิ่นวานิลาลงไป แล้วทีนี้เทใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้ หลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมง ช็อกโกแลตจากน้ำมันปาล์มยี่ห้อสปันก็เสร็จแล้วค่ะ
แล้วมันแตกต่างจากช็อกโกแลตที่ทำจากโกโก้บัตเทอร์อย่างไร มาเปรียบเทียบกันดูครับ A คือช็อกโกแลตที่ทำจากโกโก้บัตเทอร์ B คือช็อกโกแลตที่ทำจากน้ำมันปาล์ม รสชาติมันแตกต่างกันไหมครับ
อืม
อืม
ต้องชิมก่อนนะครับ อืมอร่อยดีฮะนะ
อืมอร่อยดีครับ
เนี่ยวางไว้
อืม
ชิมไปครึ่งตัวเลยนะเนี่ย
อืม
นะไม่ค่อยอร่อยอ่ะ อืม
อืม
อืม อืม ยังไง
อืมผมว่าอันนี้อร่อยกว่านะครับ
อืม ฉันก็ว่าอันนี้มันช็อกโกแลตกว่านะ
อืม
อ่ะ
บีเหรอครับ
อืมครับ
อ่าใช่บีบี
รสชาติที่เคยกินเหรอครับ
ใช่รสเหมือนที่เคยกินเลยครับ
อืมบีเหมือนที่เคยกินเลยครับ
อืมช็อกโกแลตบีทำจากน้ำมันไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
น้ำมันผสมน้ำตาล
ใช่ไหมครับ
คลุกเคล้าด้วยน้ำใจครับ
อ๋องั้นเหรอแย่แล้ว
อืมคือ ยังไง
โอ้
รสชาติของเอเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้นปากยังไงไม่รู้อะอืมอ่ะ
เมื่อกินช็อกโกแลตที่ทำด้วยโกโก้บัตเตอร์เข้าไป ช็อกโกแลตจะละลายในปากจนหมด กลับกัน ช็อกโกแลตที่ทำจากน้ำมันปาล์มที่มีเศษอะไรบางอย่างหลงเหลืออยู่ เหมือนช็อกโกแลตจะละลายไม่หมด ช็อกโกแลตที่ใช้ส่วนประกอบแตกต่างกันแบบนี้จะเรียกว่าช็อกโกแลตเหมือนกันได้ไหมครับ
ช็อกโกแลตเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดจากการใส่อาหารหรือสารปรุงแต่งอาหารลงไปในโกโก้เหลวที่ทำจากผลโกโก้โดยผลิตภัณฑ์แปรรูปจากโกโก้นี้ก็แบ่งออกเป็นเจ็ดประเภทตามปริมาณของโกโก้เหลวหรือเอ่อเนื้อนมนะครับคือเอ่อช็อกโกแลต sweet chocolate milk chocolate family milk chocolate white chocolate quasi chocolate หรือกึ่งช็อกโกแลตแล้วก็ช็อกโกแลตแปรรูปนั่นเองนะครับ
คุณเคยรู้มาก่อนไหมครับว่าช็อกโกแลตที่เรากินอยู่มีการแบ่งประเภทด้วย เมื่อดูประเภทของช็อกโกแลตที่วางขายตามท้องตลาดโดยทั่วไปแล้ว ก็มีช็อกโกแลต sweet chocolate milk chocolate family milk chocolate white chocolate quasi chocolate ช็อกโกแลตแปรรูปที่มีส่วนผสมของบิสกิตหรือถั่วต่างๆ รวมแล้วมีช็อกโกแลตทั้งหมดเจ็ดประเภท แล้วช็อกโกแลตทั้งเจ็ดประเภทนี้แบ่งกันอย่างไร เมื่อลองเปรียบเทียบส่วนผสมของช็อกโกแลตแต่ละประเภทแล้ว เราจะเห็นได้ว่า ปริมาณโกโก้และส่วนผสมอื่นๆแตกต่างกัน ปริมาณโกโก้ในช็อกโกแลตไปจนถึงควาซีช็อกโกแลตจะลดลงและปริมาณส่วนผสมอื่นๆกลับเพิ่มมากขึ้นรวมทั้งปริมาณน้ำมันพืชก็เพิ่มขึ้นด้วย เมื่อลองเปรียบเทียบดูอีกครั้ง นี่คือส่วนผสมของช็อกโกแลตที่เข้มที่สุด มีส่วนผสมของน้ำตาลโกโก้ mass และโกโก้ butter อีกเล็กน้อย ในควาซีช็อกโกแลตมีการใช้โกโก้ผงแทนโกโก้ mass และใช้น้ำมันพืชแทนเนย แล้วช็อกโกแลตราคาถูกที่เด็กๆชอบกินล่ะ ผสมอะไรลงไปบ้าง เราจะมาเช็คฉลากของช็อกโกแลตที่วางขายตามร้านสะดวกซื้อและร้านขายของต่างๆดูกันครับ มีโกโก้ผง แปดเปอร์เซ็นต์ และ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปริมาณโกโก้ในช็อกโกแลตเหล่านี้ยังไม่ถึงมาตรฐานของควาซีช็อกโกแลตเลย แล้วช็อกโกแลตที่ทำจากน้ำมันปาล์มเป็นส่วนใหญ่แบบนี้จะปลอดภัยหรือไม่
คำถามสำหรับผู้ชมทางบ้านประจำสัปดาห์นี้จากแบรนด์ขอถามว่า สิ่งใดต่อไปนี้สามารถนำมาใช้แทนโกโก้บัตเตอร์ ข้อ หนึ่ง น้ำมันปาล์ม ข้อ สอง ถั่วเขียว ส่งคำตอบมาที่หมายเลข สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าสาม ผู้ตอบถูก ห้า ท่านแรก จะได้รับของรางวัลจากแบรนด์ซุปไก่สกัดท่านละหนึ่งชุด เป็นของรางวัลจากทางรายการ
ผลการสำรวจพบว่าปัญหาไขมันทรานส์ในขนมที่ผลิตในเกาหลีหายไปเกือบหมดนะครับ แต่ปัญหาไขมันอิ่มตัวนั้นกลับเพิ่มสูงขึ้นครับ
ไขมันอิ่มตัวจากน้ำมันปาล์มที่ถูกใช้เพื่อสร้างรสชาติให้ขนมที่ปราศจากไขมันทรานส์สูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สมาคมซันฟลาเวอร์ประเทศอเมริกากล่าวว่า เมื่อมองส่วนผสมของกรดไขมันในน้ำมันเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำมันปาล์มมีส่วนผสมของไขมันอิ่มตัวมากกว่าน้ำมันคาโนล่าถึง สิบเก้า เท่า และผลการสำรวจน้ำมันพืช แปด ชนิดพบว่า น้ำมันปาล์มมีส่วนผสมของไขมันอิ่มตัวมากที่สุด โดยในน้ำมันดอกทานตะวันมีไขมันอิ่มตัว เก้าเปอร์เซ็นต์ น้ำมันมะกอกมี สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สูงขึ้นมาอีกเล็กน้อย แต่น้ำมันปาล์มมีไขมันอิ่มตัวมากถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปริมาณขนาดนี้พอๆกับปริมาณไขมันอิ่มตัวในน้ำมันหมูเลยล่ะค่ะ แล้วไขมันอิ่มตัวคืออะไรเหรอคะ
ไขมันอิ่มตัวเป็นไขมันที่มีจุดเดือดสูง จึงมีลักษณะเป็นของแข็งในอุณหภูมิห้อง ในอาหารประเภทเนื้อสัตว์จะมีเยอะเป็นพิเศษเลยนะคะ ไขมันอิ่มตัวนี้อาจจะแข็งตัวในเส้นเลือดของเราได้ จึงเป็นการขัดขวางการไหลเวียนเลือดในร่างกาย ถ้าบริโภคไขมันอิ่มตัวเข้าไปเยอะๆ ปริมาณคอเลสเตอรอลในร่างกายก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย ซึ่งก็ทำให้เป็นสาเหตุให้เกิดอัตราการเกิดโรคเกี่ยวกับหลอดเลือด แล้วก็หัวใจเพิ่มสูงขึ้นได้ด้วยล่ะค่ะ
ไขมันอิ่มตัวอาจเป็นสาเหตุของโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดและหัวใจได้ มาตรฐานในการบริโภคไขมันอิ่มตัวที่องค์การอาหารและยาแนะนำสำหรับผู้ใหญ่คือ ไม่เกิน สิบห้ากรัมต่อวัน และปริมาณไขมันอิ่มตัวจากช็อกโกแลตที่เรากินมีมากแค่ไหนกัน
อ่าผมกินประมาณนี้นะครับนี่ครับ
เป็นกำเลยครับ
หมดนี้ก็พอฮะ ครับ
ปริมาณไวท์ช็อกโกแลตที่คุณฮงร็อกกี้กินต่อวันคือ เจ็ดสิบสาม กรัม ถ้ากินขนาดนี้เท่ากับกินไขมันอิ่มตัวเข้าไป สิบหกจุดหก กรัม มากกว่าปริมาณที่ควรบริโภคต่อวัน และคุณวังยอนฮีกินมากแค่ไหน
อะไรครับรสชาติ
ปกติคุณวังยอนฮีกิน milk chocolate ประมาณ สี่สิบสามจุดห้ากรัม แม้ปริมาณจะน้อยกว่าปริมาณที่ควรบริโภคต่อวัน แต่กินแค่ช็อกโกแลตอย่างเดียว ก็ได้รับไขมันอิ่มตัวเข้าไปแล้ว แปด กรัม ถ้าท่านผู้ชมบริโภคช็อกโกแลตวันละ หนึ่งร้อย กรัม ก็เท่ากับว่าบริโภคไขมันอิ่มตัวเกินปริมาณที่แนะนำให้บริโภคต่อวันแล้วล่ะครับ แล้วทำไมถึงใช้น้ำมันปาล์มแทน cocoa butter ล่ะครับ
เหตุผลที่มีการใช้น้ำมันพืชธรรมดาแทน cocoa butter ในการทำช็อกโกแลตก็เพราะว่าความสะดวกในการผลิตและก็ความแตกต่างของราคานั่นเองครับ ราคาของน้ำมันพืชอย่างน้ำมันปาล์มหรือว่าน้ำมันในเมล็ดของปาล์มถูกกว่า cocoa butter มากนะครับและการใช้ cocoa butter ในการทำช็อกโกแลตจะมีกระบวนการที่ค่อนข้างยุ่งยากมากเพราะต้องควบคุมอุณหภูมิให้ดีโดยกระบวนการนี้เรียกว่า tempering process ครับ
ราคาน้ำมันปาล์มหนึ่งกิโลกรัมประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า บาท แต่ cocoa butter ปริมาณเท่ากัน ราคา สามร้อยหกสิบ บาท สูงกว่าถึง สิบ เท่า แล้วมันละลายเร็วแค่ไหนกัน เราใส่ช็อกโกแลตสองอย่างลงไปในหม้อที่อุณหภูมิเท่ากัน แล้วมาดูความแตกต่างกันครับ ด้านซ้ายเป็นช็อกโกแลตที่ทำจาก cocoa butter ด้านขวาเป็นช็อกโกแลตที่ทำจากน้ำมันปาล์ม เพียงครู่เดียว ช็อกโกแลตจาก cocoa butter ก็เริ่มละลายอย่างรวดเร็ว ในเวลาไม่นาน ช็อกโกแลตก็ละลายเป็นของเหลวจนหมด กลับกัน ช็อกโกแลตจากน้ำมันปาล์มเริ่มละลายอย่างช้าๆ เมื่อใช้แท่งไม้กดช็อกโกแลตจาก cocoa butter ดู พบว่ามันเละจนไม่เหลือสภาพเดิมเลย แต่ช็อกโกแลตจากน้ำมันปาล์มยังคงรักษารูปร่างเดิมไว้ได้และดูเหมือนจะไม่ละลายง่ายๆด้วย เพราะเหตุนี้บริษัทผู้ผลิตช็อกโกแลตจึงเลือกน้ำมันปาล์มที่ไม่ละลายง่ายๆในอุณหภูมิสูง แล้วก็ คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมครับ บนผิวหน้าของช็อกโกแลตที่เก็บรักษาเอาไว้มีผงสีขาวๆเหมือนเชื้อราขึ้น ท่านผู้ชมคิดว่าผงสีขาวนี้คืออะไร ไม่ใช่แค่บนผิวหน้าแต่ช็อกโกแลตกลับกลายเป็นสีขาวถึงข้างใน
นี่เรียกว่า bloom ค่ะ เกิดจากส่วนผสมที่เป็นน้ำตาลหรือน้ำมันในช็อกโกแลตละลายออกมาด้านนอก เนื่องจากความร้อนหรืออุณหภูมิสูงระหว่างกระบวนการผลิตที่ผิดพลาด หรือระหว่างการเก็บรักษาที่ไม่ถูกต้องค่ะ
การ bloom เกิดจากอุณหภูมิสูงละลายน้ำตาลและน้ำมัน ช็อกโกแลตจาก cocoa butter เป็นส่วนผสมที่อ่อนไหวต่ออุณหภูมิมากกว่าช็อกโกแลตจากน้ำมันปาล์มจึงเกิดการ bloom ได้ง่ายกว่า อีกสักครู่ ช็อกโกแลตเกาหลีที่ชาวต่างชาติไม่ยอมรับว่าเป็นช็อกโกแลต